สวัสดีค่ะ อยู่กับเราค่ะในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศอยู่ที่บ้านอะไรนะคะ คลิปนี้ก็จะอยู่ที่บ้านอะไรนะวันที่สิบเอ็ด อ่ามิถุนายนนะคะ นี่ พลายทองเงินนะคะ โอ้โหโอ้ทองเงินมา พี่ขวัญ พี่ขวัญแล้วกับนี้เลยเจอคู่อริค่ะ เจอคู่อริ <laughs> เจอคู่อริก็เลยต้องต้องถอยห่างๆหน่อย นี่ ทองเงินนะคะ นี่ อ่าทุกนาคนะคะ ก็จะแห่จากบ้านมาแล้วก็จะมารวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะคะ พี่ขวัญเราดีหน่อยนะคะ ที่เจ้าภาพอยู่ใกล้นะคะ เลยไม่ต้องแห่ออกมานะคะ โอ้โหเร็วยังไม่ได้เอาแปลงเขียนเลยวันนี้นะ
มือละเขียนเนาะไม่ได้เขียนเขาเขียนเลย
<laughs>
หน้าเขาเขียน
ฮะใครเขียน
หน้าเขาเขียน
นาคนะ
เฮ้ยหน้าคนที่ติดต่อมาน่ะ
เหรอ
เออ เขียนน้อยเดียวให้เขียนเลยเขาน้อยเดียวข้างล่าง เฮ้ย
โอ้โหดูค่ะ คู่อริมาเจอกันนะครับ เพราะว่าเขาเคยมีประวัติตัวกัน ระวัง โอ้พี่ขวัญหนีพี่ขวัญหนี นี่ ก็เพื่อความปลอดภัยนะคะ ก็ระวังไว้เป็นดีที่สุดอยู่คนละฝั่ง หมดค่ะ งาก็พี่ขวัญนะคะหวังว่าขอให้ได้ออกยาวๆเหมือนทองเงินนะคะนี่ ก็ใกล้เคียงแล้วค่ะใกล้เคียงแล้วไม่ใช่ก็ใกล้เคียง พี่ขวัญนะ ตอนเด็กๆพี่ขวัญขวบหนึ่งนี่ทองเงินประมาณ รุ่นบุญส่งนี่แหละค่ะบุญส่งตอนนั้นนะคะ เคยขึ้นรถสิบล้อด้วยกันตอนน้อยๆนะคะ ตอนนี้คือเป็นหนุ่มทันแล้ว งาก็ยาวเกือบทันแล้วนะคะนน เดี๋ยวสักพักก็จะได้เห็นขบวน แต่ละนาคมาอีกนะคะ เดี๋ยวรอดูนะคะว่าขบวนไหนจะมาถึงก่อนนะคะ ขบวนแรกคือพลายทองเงินมาก่อน พลายนำโชคน่าจะอีกเจ้าภาพหนึ่งนะคะ อีกนาคหนึ่ง ของเราก็คือนาคหนึ่งของทองเงินอีกนาคหนึ่งนะคะ ก็จะเก็บคลิปให้ชมบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวรอดูขบวนต่อไปค่ะคิวพี่ขวัญนะคะ พี่ขวัญเราต้องไปรับนาคนะคะ จากบ้านแล้วก็ นี่ค่ะ จะมารวมอยู่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะมาไหว้พระนะคะ ไปแล้วค่ะ ระยะทางของเรามันไกลกว่าเพื่อนค่ะ ต้องทำใจนะคะ ไม่ถึงไม่ถึงห้าสิบเมตรนะคะนี่จากบ้านเจ้าภาพมาจุดศูนย์รวมตรงนี้นะคะ อ่าเดี๋ยวรอพ่อนาคขึ้นเลยนะคะ ตอนนี้พี่ขวัญก็มาถึง พ่อนาคมาขอขมาขึ้นช้างนะคะ พี่ขวัญรับไหว้นะคะพี่ขวัญรับไหว้ แล้วก็พี่ขวัญก็จะได้พานาคจากบ้านนะคะแล้วก็ไปรวมจุดศูนย์กลางตรงเมื่อกี้นะคะ อ่าได้รางวัลแล้วครับ ครับหล่นโอ้โหเสียงดังมาก ได้รับรางวัลแล้วเสียงดังมากเลยนะคะ แล้วก็หาจุดให้ให้พ่อนาคขึ้นนะคะขึ้นบนหลังช้าง ใส่ถุงก็ได้ใส่ถุงจ้ะใส่ถุง อ่ะเดี๋ยวรอพ่อนาคขึ้นบนหลังช้างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเพณีนะคะ ของทางนี้นะคะต้องขอขมาช้างก่อนจะขึ้นนะคะ อ่าตอนนี้พ่อนาคก็ขึ้นบนหลังช้างแล้วนะคะ นี่ระยะทางของเราไกลมากเลยนะคะ อ่อนมากับพี่ขวัญนะคะ มาแบบหล่อๆนะวันนี้จัดลายโดยช่างบรรลัยศิลป์นะคะ กับหม่องเต้ยนะคะวันนี้ นานๆจะได้เห็นคลิปนะคะหม่องเต้ยกับพี่ขวัญนะคะก็จัดหนักจัดเต็มให้เลยค่ะวันนี้แม่ๆก็จะได้ชม อ่าคลิปย้อนหลังนะคะ มาถึงแล้วค่ะออกจาก บ้านนาคมาประมาณ ถึงห้าสิบเมตรไหมนี่ <laughs> ก็มาถึงจุดจุดศูนย์รวมแล้วนะคะ อืม ซึ่งทองเงินก็มาถึงก่อนแล้ว พี่ขวัญก็จะ เอานาคลงนะคะทีนี้ ถึงแล้วนะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอขบวน อ่านาคอื่นๆนี่นะคะไม่รู้ว่ามีกี่นาคไม่รู้ว่าช้าง น่าจะสิบกว่าเชือกได้นะคะ รอดูนะคะ พี่ขวัญคือ เร็วที่สุดเลยค่ะระยะทางไกลที่สุดกว่าเพื่อน <laughs> ไกลจากบ้านนาคคนอื่นนะคะแต่ว่าไกลจุดใกล้จุดศูนย์รวม นู่นทองเงินทองเงินต้องหลบก่อนนะคะหลบไปอยู่ด้านนู้นนะไปหาเล็มหญ้าก่อนนะคะนน ครูอลิพี่ขวัญนะคะต้องอยู่กันคนละมุมนะคะเพื่อความปลอดภัยเนาะ เราไม่อยากให้มัน เกิดเหตุการณ์แบบว่าที่ไม่อยากให้เกิดเนาะ ก็เพื่อความปลอดภัยก็เว้นระยะห่างระหว่างทองเงินกับพี่ขวัญนะคะ อ่า อ่าเดี๋ยวเรารอขบวนต่างๆมาอีกนะคะตอนนี้ก็ขบวน นาคอื่นๆเริ่มมาแล้วนะคะ มีพลายสารวินพลายอาร์มนะคะแล้วก็พลายนำโชคนะคะ แล้วก็มีช้างพังมาด้วยนะ โอ้ มาเยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเอาได้จ้ะ อันนี้คือมายังไม่ครบนะคะมาแค่ส่วนหนึ่งก่อนนะคะ โอ้ เริ่มหลายเชือกแล้วนะคะเรามีทองเงินมี ขวัญเมืองนะคะพลายสารวิน พลายอาร์ม พลายนำโชคนะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดตอนนี้มาเจ็ดเชือกแล้วนะคะ ขบวนวันนี้น่าจะยิ่งใหญ่พอสมควรนะคะช้างหลายเชือกพอสมควร เดี๋ยวรอดูอีกนะว่าจะมีเชือกไหนมาบ้างนะคะ ตอนนี้หลังจากที่ ทุกเชือกมาส่งนาคไว้ตรงนี้แล้วนะคะก็จะเริ่มขบวนแห่แล้วนะคะตอนนี้ นี่ค่ะ พี่ขวัญเมืองนะคะโอ้โหนำทีมนะวันนี้เป็นพระเอกนะคะถือว่าได้เป็นพระเอกอีกครั้งนะคะ ขวัญเมืองแล้วก็ นี่ค่ะพลายอาร์มนะคะก็ช่วงนี้ก็เจอกันบ่อยนะคะ นี่ ครับรวยๆ ครับหล่อๆเออมายืนคู่กันได้นะครับนี่มายืนคู่กันโชว์ความหล่อได้แต่ว่าจะแพ้มองหน่อยนึง สู้มองไม่ได้แค่นั้นแหละ เออสร้างสร้างกับสิสูสี <laughs> มองบอกว่าช้างสูสีครับความหล่อสูสีแต่ว่าคนนี้ไม่ได้นะครับ พันชาติเถ่าโพด
จับก็ที่แข่งกัน แล้วนี่บอกอุปการเรื่องของเรา
เดี๋ยวรถเราให้ให้กับ ให้ทีมงานลุงลืมนะคะขับไปส่งไว้ที่วัด เพราะว่าเราแห่ไปถึงวัดแล้วก็เสร็จงานนะคะวันนี้นะคะ
สู้คนเขากำลังจะมีแฟนไม่ได้ครับ
โอ้สู้ไม่ได้ทีมนี้ควานเรารอเป็นที่หนึ่ง ช้างนี่อาจจะสูสีความหล่อสูสีนะคะแต่ว่า ควานนี่ ต้องแพ้นะคะแพ้มองของเรา ทองเงินอยู่ไหนเนาะทองเงินทองเงินอยู่ด้านหลังนะคะโน่นยังแต่ง ยังรับนาคอยู่นะคะ <laughs> อันนี้ก็จะให้ชมคลิปย้อนหลังนะคะ อาจจะได้ชมไลฟ์สดก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตั้งขบวนก่อนนะคะ โอ้มาฟังกลองยาวก่อน เออ อ่าเหมาะมากเหมาะมาก คิดถึงพี่แซมเลยนะคะ แบบนี้ โอ้ดูความหล่อพี่ขวัญกับพลายอาร์มค่ะ ตอนนี้ช้างก็โยกยังไม่ได้นะคะ โอ้พลายอาร์มวันนี้มาแบบไม่ได้ใส่ชุดนะคะ จัดลายอย่างเดียวไม่ใส่ชุด พี่ขวัญเราหล่อมากนะวันนี้หล่อมาก ขบวนนะคะก็กำลังสนุกสนานกันนะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยค่ะในช่องของเราค่ะช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะคะ เจอกันคลิปหน้าไลฟ์หน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ